สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารที่จะมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบนะครับเป็นข่าวสารที่เกี่ยวกับ แอปธนาคาร ของพี่น้องอสมนั่นเองไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสหรือธนาคารอื่นๆนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญสุดๆเลยนะครับมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข่าวสารนะครับที่จะนำมาบอกที่บอกว่าเกี่ยวกับแอปธนาคารนะครับก็คือนะครับใคร ที่ใช้แอปธนาคารนะครับสำหรับพี่น้องอสมนะไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสธนาคารกสิกรหรือธนาคารอะไรก็แล้วแต่ต่างๆที่พี่น้องอสมมีแอปอยู่ในโทรศัพท์นะครับตอนนี้นะครับเขามีข้อกำหนดออกมาแล้วนะครับว่า ชื่อบัญชีนะครับกับ ชื่อที่ลงทะเบียนโทรศัพท์นะครับต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับถึงจะใช้งาน แอปใน มือถือได้นะครับ ของใครนะครับถ้าชื่อไม่ตรงกันนะครับ เลข บัญชีนะครับบัญชีเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ เบอร์โทรเป็นอีกชื่อหนึ่งในการลงทะเบียนนะครับจะใช้งานแอปไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ของใครที่ชื่อไม่ตรงนะรีบไปแก้ไขรีบไปทำซะนะครับ กำหนดเท่าที่ได้ยินมานะครับจะ เริ่มใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับแอปธนาคารนะครับถ้าใครยังไม่แก้ไขจะเริ่มใช้งานไม่ได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ของใครใช้งานไม่ได้ ก็จะ อาจจะถอนจะโอนไม่ได้นะครับเพราะว่าในแอปที่เราใช้อยู่ บางคนก็ไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม นะครับอย่างของผม ผมไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม ผมจะใช้แอป ในการ ถอนตังค์นะครับหรือการโอนนะครับ เราก็จะต้องจำเป็นต้องใช้เหมือนกัน ยกเว้นของธกสที่ผมมีบัตรประจำตัวอสมไปใช้กดได้อันนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่างของผมผมก็ได้ไปเปลี่ยน แก้ไขเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะเพราะว่า ผมเปลี่ยนการใช้เน็ตนะครับ ใช้เน็ตเป็นเบอร์ใหม่ ผมก็เลยต้องไปจัดการ แก้ไข ให้มันเป็นเบอร์ที่ใช้เน็ตอยู่ปัจจุบันไม่งั้นจะใช้แอปธนาคารไม่ได้นะครับผมก็ไปจัดการแก้ไขหมดแล้วแล้วก็เบอร์ใหม่อันนี้เป็นเบอร์ที่ผม เปิดมาเองนะครับเป็นชื่อผมเองในการลงทะเบียนของผมจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับสำหรับตรงนี้แต่ถ้าพี่น้องอสมคนไหนที่ฝากผัวหรือฝากเมียไปเปิดมาให้ฝากลูกไปเปิดมาให้นะครับเพราะว่า ไม่ไปเองนะครับไม่สามารถคือแบบไม่อยากเดินทางไปตลาดเอง ก็ฝากลูกไปเปิดมาให้หน่อยเนี่ยใช้บัตรประชาชนลูกอะไรเงี้ยครับ อันนี้ ต้อง เช็ค เลยนะ ถ้าใคร รายชื่ออย่างที่บอก ทั้งสองอย่างไม่ตรงกันนะครับก็ ให้ไปสอบถามที่ นะครับศูนย์ของเครือข่าย ที่พี่น้องอสมใช้อยู่นะครับลองดูลองสอบถามดูนะว่า เบอร์ที่เปิดเนี่ยจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเราอะทำได้ไหมอะไรยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าจะให้แนะนำในการซื้อซิมใหม่นะครับซื้อซิมใหม่เพื่อใช้อินเทอร์เน็ต ใหม่เราก็จะต้องไปแจ้งที่ธนาคารอยู่ดี ถ้าเราไปแจ้งที่ธนาคารนะครับ บอกตรงความยุ่งยากมันน่าจะเยอะกว่าเราไปสอบถามและแจ้งชื่อเบอร์โทรให้เป็น ชื่อเราในการลงทะเบียนน่าจะง่ายกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะเพราะว่าผมเคย ลองแล้วเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับเปลี่ยนเบอร์เน็ต มันทำยุ่งยากเพราะว่ามันต้องผูกกับแอปผูกกับ เล่มบัญชีเราอีกอะไรเงี้ยครับมันจะหลายต่อหลายทอดนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยถ้าของใครเช็คแล้ว ดูแล้วเบอร์ไม่น่าจะใช้ชื่อเราแน่ รีบไปแก้ไขด้วยด่วนนะครับก่อนที่มันจะใช้งานไม่ได้นะครับโดยที่เขากำหนดมาตรงนี้ก็เพราะว่าเขาป้องกันมิจฉาชีพนะครับอย่างพวกบัญชีม้าอะไรพวกนี้ครับ เวลาสมมติว่า เขาจ้างมาให้เราเปิดบัญชีเพื่อเป็นบัญชีม้า แต่เบอร์โทร นะครับในการใช้แอป เขามันจะเป็นของเขา นะครับอะไรประมาณนี้ถ้าของใครชื่อไม่ตรงนะครับจะไม่ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ใคร ที่รายชื่อทั้งสองอย่างไม่ตรงรีบไปแก้ไขนะครับ ก็โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าใคร อยากรู้ว่าตรงไม่ตรงก็ลองไปเช็คดูนะครับหาวิธีเช็คดูว่า ซิมเราเป็นชื่อเราหรือเปล่านะครับอะไรอย่างนี้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราที่รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์และแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ